สวัสดีทุกท่านนะครับ ขออนุญาต ตีกลองแล้วร้องเพลงไปด้วย สักหน่อยนะครับ กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกลวันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวานวันวานที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจ วันซาบซึ้งใจ กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน เคยรักกันมาอย่างไร จะรักกันตลอดไป ไม่แปรผัน กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน จะจำเอาไว้ทุกวันเมื่อเรายังคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกลวันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวานวันวานที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจ วันซาบซึ้งใจ กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน เคยรักกันมาอย่างไร จะรักกันต่อไป ไม่แปรผัน กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน จะจำเอาไว้ทุกวันเมื่อเรายังคิดถึงกันวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ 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 ขอบคุณครับ ก็เป็นเพลงชื่อวันวานยังหวานอยู่นะครับจากภาพยนตร์เรื่องวันวานยังหวานอยู่นะครับที่ผมแล้วก็วงดนตรีแมคอินทอชแสดงร่วมกันนะครับก็สร้างแล้วก็กำกับโดย พี่อีทนะครับคุณสุภักษรนะครับที่วัยรุ่นสมัยนั้นก็คงจะจำได้ ใครไม่ได้อ่านชีวิตรักนักศึกษาเนี่ย แสดงว่าเชย นะครับ ก็ส่วนส่วนบทเพลงนี้ประพันธ์โดยพี่สันติเสวตวิมลนะครับ แล้วก็ ท่านก็ได้ ประพันธ์เพลง อีกเพลงหนึ่งไว้ด้วยนะครับผมจะเล่นต่อไปเลยนะครับ จำได้ไหมครับ
เราคนเดียว ว้าเหว คืนค่ำ น้ำคำพรางแสงจันทร์กระจายในดาวลอยห่าง หนทางอีกไกล มีทางจะเดินเป็นเป็นเพื่อน อุ่นอกอุ่นใจ จะหาได้เหมือนรอยไป แม้ไกลสักหน่อย จะดีไม่น้อยหากเธอยังคอยเป็นเสมือนเพื่อนร่วมทาง ลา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  วันนี้เรามีสองคนนะครับ พี่ต้นกับผม และก็เพื่อนๆนักดนตรีทุกคน นะฮะ เป็นเพื่อนร่วมทางกัน อยากได้เธอเดินไปเป็นเพื่อน อุ่นอกอุ่นใจ จะหาใครเหมือนรอยไป ไม่ไกลสักหน่อย จะดีไม่น้อยหากเธอยังคอยเป็นเสมือนเพื่อนร่วมทาง รอยไป ไม่ไกลสักหน่อย จะดีไม่น้อย หากเธอยังคอย เป็นเสมือน ท่อนสุดท้ายมันร้องไงนะฮะ จำเนื้อไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาใหม่นะ หากเธอยังคอย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงดังกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยผมเอาไปออก The Voice ได้เลยนะฮะ เอาใหม่ หากเธอยังคอย เพื่อนร่วมทาง
แม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณอ๊อดด้วยครับทำไมแย่งเพลงผมร้องอย่างเงี้ย
เอ่อ <laughs> ไม่ได้ครับโอ้โหเป็นเพลงที่ผมโปรดนะครับพี่
เอาอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ในในยุคหนึ่ง
ต้อง
นะครับ ยุคนั้นนี่โอ้โหแมคอินทอชนี่สุดยอดของเมืองไทยนะครับพี่ต้นของเรานะฮะ
โอ้โห ขอบคุณครับ
พี่ต้นฮะโทษนะจะสูงไปไหนครับพี่
เป็นสูงเอง
ตกลงพี่เป็นมือกลองหรือเป็นนักบาสฮะ
เป็นเป็น
น่าไปอยู่เมืองจีนนะเนี่ยดังเลย
มือกลอง
เออมือกลองใช่ไหมฮะ
ครับ
มือกลองที่เล่นบาส <laughs> นะครับวันนี้เราทั้งคู่โอ้โหดีใจจังเลยพี่
ครับ
ผมแย่งเพลงพี่
ครับ
มาร้อง
ครับ
ลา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 ไม่ใช่ผมแย่งเท่านั้นข้างล่างตะกี้แย่งทุกคนเลยแปลว่าเขาโอ้โหจำเพลงนี้ได้นะครับเพลงนี้มีเพลงเออชื่อเพลงว่า
อ๋อครับ ชื่อเพลงว่าเพื่อนร่วมทาง
เพื่อนร่วมทางนะครับแล้วก็ผมกับพี่ต้นนะครับเราก็เป็นเพื่อนร่วมทางกันในตอนนี้นะครับ
ครับ เพื่อนร่วมทาง ครับ
เเราอยู่บนถนนสายดนตรีด้วยกัน
ครับ
นะครับเมื่อคืนนี้เพิ่งกลับมาจากที่ขอนแก่นกันหมาดๆเลยนะครับ
ขอนแก่น
ไปร่วมทางกันบรรเลงเพลงกับวง The Palace นะฮะซึ่งมี
ครับ
The Innocent นะฮะในวง The Palace มี The Innocent โอ้โห เอ๊ะโทษนะครับมันอยู่จังหวัดไหนครับดอกไม้ดอกนี้ น่าไปเที่ยวนะเนี่ย จังหวัดอะไรนะครับโอ้โหขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอ้โหครับ
ขอบคุณครับ
ดอกไม้นี้จังหวัดนนท์นี่เองนะครับ สวยมาก นะครับ
เออครับ
พี่ต้นครับสองดอกใหญ่
ขอบคุณ
นี่เป็นดอกที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของการร้องเพลงนี่สำหรับผมนะ
ใช่ใช่ ครับ เกิดมาไม่เคยเห็น
เออเป็นดอกใหญ่ที่สุดสำหรับชีวิตของการเป็นนักร้องนะครับต้องขอบคุณนะครับทั้งสองท่านที่นำดอกไม้มามอบให้เราพี่ต้นครับผม
ครับ ครับ ก็
เอ้ยของพี่
จริงๆผม ผมไม่ยอมแล้วผมผมต้องร้องเพลงของคุณบ้าง
พี่พี่ไม่ให้หรอก เออพี่ไม่ให้โอ้โหดอกนี้หวงหวงเฮ้ยพี่ให้ แกล้งแกล้ง
ไปแกล้งน้องเขา
แกล้งน้องแกล้งน้อง
เขาอุตส่าห์มาช่วย
อ่ะโอเคครับ แล้วก็ผม
แล้วก็ผมก็ไม่ยอมนะ
ไม่ยอมเหรอฮะพี่
เอ่อร้องเพลงของคุณบ้าง
อ่ะจริงป่ะ
อ่า
จริงป่ะร้องเพลงเพลงของผมเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
อ้าวได้เลยอย่างงั้นเดี๋ยวผมไปอยู่ข้างหลังผมเล่นกีตาร์ให้พี่ด้วยดีกว่า
อ๋อได้ครับได้ได้ เอ่อเพลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวนัดกันก่อนนะครับ มาขโมยเพลงผมร้องได้
มอง พี่ต้นเอาแว่นไหมครับ มองที่คือเห็น
เออครับ ก็ เอ่อ ผมจะร้องเพลงของคุณอ๊อดบ้างนะครับ แล้วก็เป็นเพลงเก่า นะครับ ที่คุณอ๊อดเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยร้องแล้ว นะครับผมก็เลย แอบเอามาร้องสักหน่อย จำได้ใช่ไหมครับ กายเราอยู่คู่เคียงชิดกันยึดมั่นเหมือนฝัน วันนั้นสองเราร่วมสร้างมา เหมือนเราอยู่แดนดินถิ่นบน นภาฟากฟ้า คือบ้านเรา จะเฝ้ารักเธอคนเดียวไม่แปรเปลี่ยนใจ ทำลายเหมือนไฟไหม้สวงไม่ลวงให้เธอต้องช้ำจะเฝ้าขอทน น้ำคำ เคยบอกรักให้ใจเหมือนเขาให้เรา จากเราไปด้วยเช่นกัน รักเราสุขไม่มีทุกข์ใด มากันสร้างสรรค์ บ้านน้อยเฝ้าคอยเวลา เรา จะอยู่คู่กันแม้นานจนกว่าชั่วชีวา สองเราจะพรากจากกัน พอไหวไหมครับ
สุดยอดครับพี่ พี่ต้นร้องเพราะมากแม้แต่ยักษ์ยังชอบเลยพี่ดูไหมยืนมองพี่
กายเราอยู่คู่เคียงชิดกัน ยึดมั่นเหมือนฝัน วันนั้นสองเราร่วมสร้างมา เหมือนเราอยู่แดนดินถิ่นบน นภาฟ้าฟ้า คือบ้านเรา จะเฝ้ารักเธอคนเดียวไม่แปรเปลี่ยนใจ ทำลายเหมือนไฟไม่สวงไม่ลวงให้เธอต้องช้ำ จะเฝ้าขอจำน้ำคำที่เธอบอกรักให้เราเหมือนเขาได้ใจ จากเราไปด้วยเช่นกัน รักเราสุขไม่มีทุกข์ใด มากันสร้างสรรค์ บ้านน้อยเพื่อคอยเวลา เรา จะอยู่คู่กันแม้นานจนกว่าชั่วชีวาสองเราจะพรากจากกัน ชั่วชีวาสองเราจะพรากจากกัน ชั่วชีวาสองเราจะพรากจากกัน ชั่วชีวา สองเราจะพรากจาก กัน ขอบคุณครับ
โอ้โหสวดยอดเลยครับพี่
ขอบคุณครับ
สวดยอดต้องเริ่มต้นจากการสวดยอดพระไตรปิฎกก่อนเลยครับ
แม่
โอ้โหพี่ต้น นี่ร้องเพลงนี้ได้ซาบซึ้งมากผมเล่นไปผมก็เพลินไป นะฮะเป็นความประทับใจครับสำหรับพี่ต้นกับผมนี่ครั้งหนึ่งท่านผู้ชมครับ
ครับ
ผมเคยสมัยก่อนไปดูพี่ต้นเล่น
ครับ
นะฮะเพราะว่าผมเองเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นมือกลอง
อ๋อ
ผมมือกลองนะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะให้ผมตีให้พี่ร้องป่ะ ถ้าพี่ไม่กลัวล่ม เดี๋ยวผมจะตีให้ นะครับก็เริ่มต้นจากการเป็นมือกลองแล้วก็ไปดูพี่ต้นเล่นนะครับตอนนั้นน่าจะเป็นที่วิไลครูสวนสุนันทา
อ๋อครับโอ้โห
นะครับฮะฮะฮะ
นานมาก
นานมากทีเดียวครับนานจนเราคิดดูสิครับตอนนี้ ปูนไหนกันแล้วพี่ อ่ะนะครับก็เป็นความสุขจริงๆไหนๆผมประทับใจแล้วพี่เอ้าโทรศัพท์
อ่า
ผมไปไหนพี่มีโทรศัพท์ไหมผมยืมหน่อยได้ไหมฮะ
มีมีเราถ่ายรูปด้วย
ผมผมผมอยากถ่ายรูปคู่กับพี่
ดีครับ
นะครับสำหรับความทรงจำในอดีตที่ผมประทับใจ
ใช่ครับ นี
พี่ต้นสมัยก่อนพี่เป็นพระเอกหนังด้วยนี่
่ ครับครับก็เนี่ยที่อีสุภักษรเนี่ย
เดี๋ยวนางเอกตอนนั้นใครนะครับ
เขา คุณนิดอรพันธ์พานทอง
อ๋อ พานทองนะฮะคุณนิดอรพันธ์พานทอง
ใช่ แต่ตอนนี้เป็นวัชรพลแล้ว
โอ้โหตอนนี้เป็นพระเอกหนังที่ดูนะครับและล่าสุดนะฮะหนังที่พี่ต้นเล่นนะครับไม่ต้องพูดเยอะครับ
ครับ หนังวัยรุ่น หนังวัยรุ่น
อ่าเป็นหนังวัยรุ่นอีกนะครับ
ครับ แต่เล่นเป็นพ่อเขา
เรื่อง อะไรเป็นพ่อครับ เอ่อแล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับผมยาวนะถ้าอยากไปตัดนะครับพี่ต้นบาร์เบอร์นะครับเปิดรออยู่
โอ้โห
ไม่เชื่อไปดูได้ฝีมือจากในหนังแฟนฉัน
ไปเออครับไปไปฝึกเนี่ยฝึกท่าอย่างเดียว เขาบอกฝึกฝึกท่าให้มันดูเหมือนอย่างเดียว
มานะครับมีการหนีบกรรไกรนะฮะโอ้โห
ใช่
นะฮะมีการซอยผมกันโอเคพี่ต้นผมขอถ่ายรูปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมจะมอบเวทีนี้ให้กับพี่ต้นเลย
ครับนี่ อ่าครับอ่า
นะครับ
เอ้ยก็ก็ อืม
อ่า โอเคครับสวดยอดพี่ขอบคุณมากครับและเดี๋ยวได้พบกับพี่ต้นในช่วงนี้นะครับซึ่งจะเป็นเพลงสนุกแล้วก็ไพเราะอีกมากมายนะครับที่จะมอบให้กับท่านผู้มีเกียรติแล้วก็สำหรับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันครับขอบคุณครับพี่ต้น
ขอบคุณครับ ครับ ครับขอบคุณคุณอ๊อดครับ ให้คุณอ๊อดลงไปพักก่อนนะครับ